สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Roblox นะครับ แต่ไม่ใช่ Forsaken นี่ครับที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับ <coughs> เราจะมาเล่นเกมนี้กันนะครับ กดเข้าไปเลย
อีกสิบห้านาทีนะเธอ เอ๊ะเท่าไหร่วะแล้วมันสองโมงครึ่งแล้วไอ้สองโมงสิบนาทีแล้วนะ ยายไปชงกาแฟกิน
Loading loading
อืม
ครับครับ ถึงหนึ่งเจ็ด นะครับไปกันเลยเฮ้ยผมลืมปิดเพลงไม่มีเสียงผม เปิดไว้เลขหนึ่งดีกว่า เลขหนึ่งแล้ว ไปกันเลยครับทุกคนอะ โอ้เสียงผมจะไม่มีเจ็บคอ อืม ไปกันเลยครับทุกคน อืมเกือบหล่น อืม ตกเลย จับจับอืมแบบตกแล้ว ไปครับทุกคน มากันครับ อืม หมุนติ้วๆโอ้ทุกคนตรงนี้เออ ผมหนีดีกว่า ทุกคนครับผมมีสูตรเปี้ย อ่ะตก นี่ครับทุกคนสูตรผม นี่แหละ ขึ้นอย่างนี้ อ้าว ไหนสูตรผมอะ ดึง นี่ดึง ดึง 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 ดึงไม่ได้ ดึงไม่ได้ ผมต้องกระโดดเอาเองละพัง อืม อืม ไม่มีโรสบัก ฟึบ เฮ้ย เอือ ดึง อ่ะ ผมตายได้ไงนี่ ดึง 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 อ่ะ ทุกคน เราไปผ่อนคลายสมองกันดีกว่าทุกคน ผมว่าเราต้องไปผ่อนคลายสมองละ เราต้องผ่อนคลายสมองแล้วทุกคน เราจะผ่อนคลายสมองด้วย Forsaken นะครับทุกคน ตัวนี้ Forsaken เขาเปลี่ยนใหม่ไปแล้วนะครับ ไม่ใช่เป็น Noli แล้วนะ ตอนนี้เป็น Slasher มาแล้วนะครับ เขาอัปเดตแล้ว เจสันนั่นไม่มีแล้วครับ อืม เจสัน ออกไปแล้วครับ รอ loading ทุกคนครับผ่านไปไม่กี่วิ ยี่สิบวินะครับ ได้ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ผมไม่ได้นับหรอก ผมคิดว่าน่าจะ ยี่สิบ มั่ว ผมจะพูดดังๆนะครับ ผมจะเปิดเพลงเพราะว่า เคลื่อนเพลงเพราะนะครับ เก้าสิบสี่แล้ว เก้าหก หยุดกันก่อนนะครับ ทุกคนครับ ทุกคนครับ Last Man Standing เรียบร้อยครับ หนูพอไม่หนีไปไหน และก็โดนแฮกหลอก อือหือ นูบ เออแต่จริงๆผมก็เป็นนูบแหละ แต่ว่าตอนนี้ผมเปลี่ยนแล้วครับ เป็นตัวอะไรเนี่ย loading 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 ผมเป็นแขกนะครับ
เพิ่มมา
ผมไปซื้อตัวใหม่ เอ้ย ลืมไป ผมซื้อหมดแล้ว
นอน
ตัวแล้วครับ อืมอืม ผมจะเป็น อืม สาม สอง
เนี่ยนอนนี่แล้ว
หนึ่ง ไปกันเล
มันจับให้มันนอนตรงนี้
ย มาแล้วครับเกมเริ่ม
ไม่งั้นมันไม่นอนหรอกมันจะนอนนู่น
คู่ขี้ ขอโทษครับขอโทษขอโทษ
ถ้าจะตีน
คู่คิดครับ คู่คิดมาแล้ว
มันไม่ไปล้างขวดใส่น้ำ
ผมไม่ตลกแล้ว ไป ไปวิ่งไป เลิก ไหมอ่ะทุกคนจะได้ยินเสียงผมหรือเปล่า เรียกผมน้อยนะครับเหมือนเชเลสเกอร์ เอ้ย เชเลสกี้ คนละรอบนี้มีสามคนจริงๆ หลอกไม่ลง พิซซ่ามาทำไมครับเนี่ย ผม โอ้ โอ้ฮ่าฮ่าฮ่า มูฮ่าฮ่า มูฮ่าฮ่าฮ่า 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 ลงหลุมผมลงมา ทำไมไม่รู้
ไม่เก็บผักเห็นหน้าไว้
ลงมาทำไมไม่รู้ครับ
อ๋อถ้าเก็บผัก
ผมจะทำการหลอกล่อฆาตกรเมื่อฆาตกรลงมาเดินขึ้นไป
อย่างนี้
ฆาตกรลงมาเดินขึ้นไป ว่าผมรอลูกน้องมาหาผม อืม อืม อืมนี่ นี่ ไอ้เจ้า ลูกน้องพิซซ่า ผมจะไปยิงอยู่ตรงป้อมปืนแล้วกันนะ There's no my hotspot สัญญาณมี hotspot ทุกคน sniper อ่ะ แต่นอกดีกว่า ผมช่วยเพื่อนแล้วผมตลกแล้ว ฟันแล้วไม่ติดแน่เลยฟันเนี่ย โดนผมฟันแล้วอะ ผมตายแทนเพื่อน
หน้าเป็น
เอ๊ะ ผมตายเลยอ่ะเออมาต่อแล้วกัน ผมจะให้ดูเลยนะครับเนี่ยให้ดูอยู่อ่ะ ทีนี้ผมให้ดูอยู่นะครับ เลยสองตัวเลย เนี่ยดูนี่นะครับ เรียกว่าอะไรนะครับชื่ออะไรนะครับ เอเลีย ไว้คู่คิดคู่มั่วครับ น่าจะเป็นมือใหม่ เขาดูสิครับมันใส่ skin ตัวนี้ ขอเป็นจานโดใส่ skin ด้วยนะครับ ผมเล่นเป็นจอนโดไม่เก่ง เอเลียดมาสู้ๆนะ เฮ้ยเพื่อนเราจะเข้าไปรับ damage ทำไมอ่ะ ทุกคนครับสิบวิ สิบวิมูดเซ็กลูกน้องยังไงก็ไม่ทัน แต่ถ้าเกิดฟันเอเลียดครั้งเดียวก็ตาย เนอทุกคนผมรอดเอ้ยผมไม่รอดดีกว่า ผมได้เงินสิบบาทส่วนทุกคนได้สี่สิบบาท ผมได้สิบบาท ผมเงินทุกคนนี่ท่านี้ผมชอบนะ ที่ผมเก็บเงินซื้ออยู่นะครับ ไปนะครับเกมเริ่ม Noli อืมโดนกล้วย บัว บัว เออ ก็ ขอดูไก่ เทสกี้ปิ้งไก่ โอเคทุกคนผมกินไก่แล้วนะผมกินไก่แล้ว ต้องเก็บดีๆ เฮ้ยทุกคนไม่เพื่อนผมช่วยไม่ได้ หนี หนีอย่างเดียวไอ้ป้อมฮิว ไอ้ป้อมฮิวเลือดผมยังไม่เต็ม thank you beauty man ผมขอฮิวแป๊บนึงนะครับ
อืม
เวลาผ่านไป ทุกคนครับเป็นไงครับการเล่นทักทายผม แล้วตอนนี้ หนีนะครับหนีอย่างเดียว โอเคทำที่ ผมไม่อยากให้ทำ ก็คือหนีง่ายๆครับ หนี ทำที่ผมสอนครับหนี <laughs> เนี่ยผมเหลือไก่แค่ชิ้นเดียว ผมจะไม่ใช้ให้ ไม่ใช้ให้ เครื่อง แล้วก็ หยุด ผมพอ ไปตามล่าฆาตกร โอ้ทุกคนป้อมอยู่ตรงนี้เลยเด่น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  ทางนี้จะมีแค่ยี่สิบนาทียี่สิบนาทีเท่านั้นนะครับ ผมอยู่ตรงนี้พอดีได้ไง ปิดไฟ อ่ะ ยังไม่ได้ซ่อมเลยอะ ทุกคนผมยังไม่ได้ซ่อมใช่ไหมก็ โอเคโอเค อืมจะล่าสัตว์นะ เสียง เอาเครื่องตัว โอเคเลย ตัวล่าใช่ไหม เก็บ ทุกคนไปที่ไว ซินิมา หนีมาไกลมาก ผมบอกได้เลยครับว่าหนีมาไกลมาก ไกลมากจริงๆเลยครับ หนีมานี่เลยนี่ หาดไฟหนึ่งเครื่องครับอันนี้เนี่ย ยังไม่เสร็จแล้วอ่ะยังไม่เสร็จแล้ว นะครับเสร็จแล้ว อ่ะ อ่ะผมฟันตัวปลอมเหรอ ผมเสีย skill ฟรีทุกคนโอ้โหฟันฟันตัวปลอม ฟันตัวปลอมทำแป๊ะอะไรครับทุกคน ลงมานี่ลงมานี่ลงมานี่ ลงมานี่ลงมานี่ทุกคน skill ผมก็ยังไม่เสร็จเนาะ แล้วดันมากระทันหันซะด้วยไง เฮ้ย พันโล เพื่อนช่วยพี่ช่วยพี่หน่อย โอ้ โอ้ผมว่ามันไม่มีตาย สองรอบแล้วนะ ตายมาสองรอบแล้วนะเนี่ย ผมอยู่นานมากเลยทุกคนเนี่ย ผมว่าต้องถึง Last Man แน่เลยทุกคน ทุกคนครับนี่คือ อะไรตลกตลกของผมครับ ผิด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  นั่นไงทุกคนผมว่ามันต้องถึง Last Man อ่ะกระตุกกระตุก กระตุก ตาย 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 นั่นแหละเพื่อนอ่ะ อ่ะฟันไม่โดนได้ไงก่อน นี่เสียง โอ้โหทุกคนตาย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  ตายแน่ตายแน่ ศูนย์ Last Man Standing ชนะนะครับ ผมไปยืนเต้นอยู่เนี่ย ผมยืนเต้นอยู่ในรั้วเนี่ยทุกคน ไปแล้วครับเริ่มละ อุ้ยผมเป็น อ้าวไม่ใช่ไม่ใช่ผม เป็น skin เดียวกับผมเลยครับ อืมอืม อืม อืมตัวปลอม ตัวปลอม ตัวปลอมของโลกตัวปลอม ปลอมแท้ตัวปลอมนะ อืม อืม
เฮ้ยไม่ใช่
อืมอืม รอด้วย อืม อืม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  อืมอืม อืม ผมแอบตรงนี้แหละ ที่ที่ดีที่สุดจริงๆโอ้พิซซ่า ควัก เมื่อเจอ สิ่งนี้ ที่ผมกินทันทีแล้วผมก็จะกิน เลย โอ้ย กินแล้วไปไหนนี่ ไปแล้วตอนนี้ก็เจอฆาตกรอีกเลย อู้เครื่องมีแพทย์ โอ้
มันอยู่ในนั่นนะดอกหิน
ของดี ผมยืนอยู่เนี่ยแหละ ไม่ช่วยเพื่อนแอบอย่างเดียวแอบ คำพูดของผมคือแอบฮะ มาครับมาครับมาครับ อืมอืมอืม ไปช่วยเพื่อน ว่า อยู่ด้านบนเพื่อน จอหมาจอดู ไอ้หมาที่จอดูไม่ได้หมาตัวเลย
<coughs> มาแล้ว
ผมไม่น่า เข้าไป ยอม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  พี่ออกไงอะพี่โอเคผมหลบ โอ้ทุกคนดูเลือดผมสิ เก้าสิบเก้า บอกแม่หนึ่งร้อย
อืม อืมก็คือ อืม อืม เดี๋ยวมัน
ผมจะรอ ยืนตรงนี้แหละครับ ทุกคนหาผมตรงนี้ เฮ้ยเพื่อนมัน จุ๊บจุ๊บจุ๊บไปไปไป
อืม
ฉันให้นายนะเพื่อน
โอ้โอ้โอ้
ฉันไม่ต้องการมันแล้วแหละ
ไม่ตัดแล้วเท
เพื่อเพื่อน
ยัง เทก็กระเด็น
ทุกคนในเหรียญเหลือเต็มร้อยเรียบร้อย
มันไม่ถึง
ผมกินพิซซ่าไปก่อน นะ โอ้ close to me แล้วครับทุกคน โอ้ทุกคนเพลงกำลังมาเลยอ่ะ ดีเสียงแล้ววันนี้ต้องขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับทุกคนใครที่อยากดูคลิปใหม่ๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่ง คลิปใหม่ๆ แล้ววันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ